สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเหงื่อมือออก Channel วันนี้เราอยู่กันในเกม HumanKind นะครับ และคลิปนี้ผมจะมาบอก 3 เรื่องที่คุณต้องทำในยุคหิน 3 เรื่องที่ว่านี้เนี่ยก็สอดคล้องกับเป้าหมายของเกมนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป้าหมายชัยชนะของเกมนี้เนี่ยเราต้องทำการเก็บแต้ม fame หรือคะแนนชื่อเสียงให้ได้มากที่สุด ซึ่งคะแนนชื่อเสียงเนี่ย หนึ่งในวิธีที่เราจะได้มาก็คือการเก็บ Era Star นะครับ Era Star ที่ว่าก็คือดาวแห่งยุคสมัยและยุคแรกสุดเนี่ยมันก็จะมี 3 เรื่อง 3 ภารกิจด้วยกันที่เราต้องทำให้ได้นะครับ เรื่องที่ 1 ก็คือเราเนี่ยต้องทำให้ประชากรของเราเนี่ยเติบโตให้ได้ตามเป้าหมายที่เขาบอก อย่างเช่นตรงเนี้ยเขาบอกว่าเราต้องทำให้ได้ อย่างน้อย 3 หมวด 3 หน่วยนะครับ พูดผิด 3 หน่วย แล้วตอนนี้เนี่ยผมทำได้10 14 หน่วยละ อย่างเงี้ยก็เกินเป้าแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าเราได้มาแค่1 Era Star เนี่ย เราสามารถจะเลือกที่จะไปสู่ยุคถัดไปได้เลยนะ หรือเราจะยังไม่ไปก็ได้ เราจะเก็บ Era Star ให้ครบทั้งหมดก่อนก็ได้นะ จะได้แต้ม fame เยอะที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียคือถ้าเกิดว่าเราไปยุคสมัยหน้าช้าเนี่ย culture หรือว่าชนชาติที่เราอยากจะเลือกเล่นเนี่ยอาจจะโดน AI ชิงเลือกไปก่อนก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือเราก็จะเก็บแต้ม fame ได้เยอะนั่นเอง แล้วก็จะไปได้เปรียบในช่วงท้ายเกมได้มากขึ้น เพราะจะมีแต้มตุนไว้ก่อน ทีนี้เป้าหมายที่ 2 ก็จะเป็นเรื่อง knowledge star นะครับ เรื่องแต้มแห่งความรู้นะ ดังนั้นเนี่ยวิธีการได้ซึ่ง knowledge star เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะ และแบบสุดท้ายก็คือ hunter star ก็คือเราเนี่ยต้องทำการล่าสัตว์นะครับเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีเช่นกัน ทีนี้ไอ้ limit ที่เราจะต้องทำให้ได้ตามเป้าหมายตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ game speed ที่เราเลือกด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเล่นแบบ fast เพื่อจะมาทำคลิปอธิบายอะนะ มันก็เลยมีจำนวนน้อยกว่านะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นแบบ standard speed เนี่ยจำนวนที่มันต้องการเนี่ยมันก็จะมากกว่านี้ สำหรับวิธีแรกที่ทำให้เราได้ growth star หรือว่าการเติบโตประชากรมันเนี่ยก็คือการเก็บไอ้พวกข้าวโพดพวกนี้นะ food curiosity เนี่ยให้ได้ตามกำหนดนะที่ด้านขวามือเนี่ยมันจะเขียน 5 เต็ม 10 0 เต็ม 10 อยู่นั่นนะครับ ถ้าเราเก็บได้ตามเป้าเนี่ยมันก็จะทำให้ เผ่าของเราเติบโตขึ้น ส่วนวิธีที่ 2 ก็เกิดจากอีเวนท์ที่เขาให้เราเลือกนะครับ อย่างนี้เป็นอีเวนต์แรกที่ผมเจอนะ เราก็สามารถเลือก choice ที่ทำให้เราเนี่ยได้จำนวนประชากรมากขึ้นได้ แทนที่จะเลือกอีก choice หนึ่งนะครับ ในอีเวนต์แรกเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราเลือก choice ขวาเนี่ยเราจะได้เรื่องของการสร้าง City Defense นะ หรือว่าเรื่องของการปกป้องเมือง พวกกำแพงอะไรพวกเนี้ยได้เร็วขึ้น 25%นะ ซึ่งผมมองว่าช่วงต้นเกมเนี่ยมันยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เพราะยังไม่มีใครมาบุกเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลือกเพิ่มจำนวนประชากรไปก่อนน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า หรืออย่างอีเวนต์ต่อมานี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราเลือก choice กลางเนี่ยก็จะได้ อาหารมากขึ้นต่อจำนวนประชากรนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะยังไม่ส่งผลในทันทีนะ มันจะส่งผลตอนที่เราเนี่ยเริ่มตั้งเมืองแล้ว ซึ่งจะเกิดขึ้นในยุค Ancient ยุคที่ 2สำหรับอีเวนท์ที่ 3 ที่ผมเจอเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะ ถ้าเกิดว่าเราเลือก choice ซ้ายเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้จำนวนประชากรเพิ่มขึ้น 1 หน่วยทันทีเลยนะครับ เพราะเขาเนี่ยลี้ภัยมานะ ต้องการความช่วยเหลือจากเรา เราก็ รับอุปถัมภ์เข้ามาเป็นพวกเด็กกำพร้าอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ได้ชาวเผ่าเพิ่มทันที แล้วประโยชน์ก็คือเราสามารถที่จะเอาชาวเผ่าเหล่านี้ไปเดินสำรวจได้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยไปเจอพวกสัตว์ป่า ไปเจอพวก Food Curiosity เจอพวก Science Curiosity ซึ่งทำให้เราได้ Era Star เร็วขึ้นไปอีกนะ หรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือเราเนี่ยไปทำการเผาตัว หรือว่า ransack ตัว รังของสัตว์ต่างๆนะครับ มีทั้งสัตว์ป่าที่ดุร้ายแล้วก็รังสัตว์ทั่วไป ถ้ารังสัตว์ทั่วไปก็จะเขียนว่า Sanctuary นะครับ ถ้าเป็นรังสัตว์ป่าก็จะมีรูปสายฟ้าอยู่ข้างบนนะ ซึ่งเราก็ไปทำการเผาแล้วเราก็จะได้อาหารมาอย่างที่ผมทำเนี่ย ก็ทำให้เผ่าเนี่ยได้ประชากรเพิ่มขึ้นอีกละ แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยเดินแยกกันสำรวจได้ มันก็ไปเจออะไรเนี่ยได้รวดเร็วมากขึ้น ก็ยิ่งทำให้เกมของเราเนี่ยได้เปรียบเร็วขึ้นไปอีก เนี่ยนะครับผมเจออีกหนึ่งรังข้างบนละก็ไปทำการเผาอีกอันนึงเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมเผาปุ๊บเนี่ยได้อาหาร 20 นะครับประชากรผมก็เติบโตขึ้นอีก เดี๋ยวลองดูเห็นไหมกลายเป็นจาก 1 กลายเป็น 3 เลยนะครับเนี่ยผมก็เอาอีก เผ่าหนึ่งเนี่ยแยกออกมาสำรวจได้นะครับแบบนี้ ต่อมา Era Star ที่ 2 ที่เราต้องเก็บก็คือ Knowledge Era Star นะครับ ก็คือเราเนี่ยต้องเดินเก็บพวก Science Curiosity พวกแหล่งความรู้พวกนี้ซึ่งจะเป็นโลโก้รูปวิทยาศาสตร์นะ เราก็เดินเก็บไปเรื่อยๆ แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพยายามเพิ่มจำนวนประชากรให้ได้เร็วเนี่ย เราก็สามารถเอา unit เนี่ยแยกกันเดินเพื่อหา แหล่งความรู้ทางวิทยาศาสตร์เหล่านี้ได้เร็วขึ้นไปอีกแล้วก็ภารกิจสุดท้ายนะครับ คือเรื่องของการล่าสัตว์นั่นเองนะก็พอล่าเสร็จเนี่ยก็จะทำให้เราได้อาหารอีกนะ แต่อันนี้ต้องระวังเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเจอพวกกวางเนี่ยเราสามารถใช้ทหาร1หน่วยเนี่ยก็สามารถสู้ชนะได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราเจอพวกช้างแมมมอสหรือว่าพวกหมีอะไรพวกเนี้ยเราอาจจะต้องใช้ประมาณสัก2หน่วยถึง3หน่วยขึ้นไปเพื่อเอาชัวร์นะครับ แล้วเราก็ต้องเลือกจุดที่ยืนเนี่ยให้ได้เปรียบด้วยอย่างที่คุณเห็นอยู่เนี่ยผมดันไปยืนในจุดที่มันเป็นมุมอับนะทำให้ผมต้องเอาทหารของผมเนี่ยมาสู้ได้ทีละ1คนนะครับ ทีละ1กองอ่ะพูดผิดทีละ1หน่วยอ่ะไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ทีละ1หน่วยอ่ะนะเห็นไหมมันขวางกันเองอยู่ก็ต้องมาสลับกันนะครับทำให้แบบแทนที่จะได้ใช้ทหารให้ได้เปรียบสุดๆเนี่ยก็กลายเป็นไม่ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกมเนี่ยทำได้ดีมากในเรื่องของการต่อสู้ แล้วก็ในเรื่องของการใช้พื้นที่ในเกมให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ และตรงนี้เราก็ได้อาหารมาแล้วแล้วก็ได้ค่า Influence Point ด้วยนะครับสำหรับการล่าสัตว์ นี่มีอีกอย่างหนึ่งนะครับถือว่าแถมละกันนะก็อย่างที่ 4 ที่เราต้องทำก็คือการตั้ง outpost หรือว่าป้อมปราการของเราซึ่งไอตัวป้อมเนี่ยมันจะสร้างได้ก็ต่อเมื่อเราต้องเก็บแต้ม Influence Point นะครับที่อยู่มุมขวาบนที่เป็นรูปดาวนั่นแหละ ซึ่งแต้ม Influence Point เนี่ยก็จะมาจากการล่าสัตว์การเก็บอาหารอะไรที่เราได้มาจากพวก Era Star เหล่านี้แหละก็จะทำให้เราได้แต้ม Influence Point ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถตั้งตัว Outpost ซึ่งตัว Outpost เนี่ยเดี๋ยวในยุคต่อไปยุค Ancient นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างขึ้นมาเป็นเมืองได้แทนตัว Outpost นะแล้วอาณาเขตของเมืองเราเนี่ยมันก็จะอยู่ที่เส้นปะที่อยู่รอบๆที่คุณเห็นนะที่เป็นเส้นปะนั่นนะก็จะกลายเป็นอาณาเขตของเมืองเราทันทีเรียกได้ว่าเป็นการเหมือนจับจองพื้นที่เอาไว้ว่าพื้นที่อาณาเขตตรงนี้กลายเป็นเมืองของเราแล้วนะครับ และสำหรับจุดที่เหมาะสมกับการตั้งเมืองนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าทรัพยากรที่มันมีอยู่ตรงไหนมันมีเยอะเราก็ควรตั้งแถวๆนั้นนะแต่จุดที่เราควรจะตั้งเป๊ะๆจุดนั้นเลยเนี่ยก็ให้ดู recommendation หรือคำแนะนำจากตัว AI ของตัวเกมนี่แหละที่มันขึ้นเป็นแสงสว่างๆนั่นนะ ก็คือจะมีจุดจะเป็นจุดที่มีค่าผลตอบแทนเนี่ยเยอะที่สุดในละแวกนั้นแล้วนะครับ และนี่ก็คือ 4 สิ่งนะที่เป็นสิ่งง่ายๆเลยสำหรับมือใหม่นะครับที่เราต้องทำในยุคหินเพื่อนำไปสู่ชัยชนะความได้เปรียบในยุคถัดไปนะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์อยากเจอคลิปที่เกี่ยวกับเทคนิคการเล่นเกมวางแผน humankind อย่างนี้ต่อๆไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างผมด้วยนะครับสวัสดีครับ